เพราะว่าเสียงมันเข้าใหม่ เดี๋ยวไม่ต้องเปิดดูไลฟ์นะเดี๋ยว พี่ส่งคำถามไปให้ สวัสดีผู้ชมทางแฟนเพจ Facebook ONE Championship Thailand ทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กับ เสือแบล็คทอพาน49แล้วก็ เมืองไทย PK แสนชัยนะครับ ก็ทั้งคู่ก็จะมีรายการนะครับชกในวันพรุ่งนี้นะครับศึกใหญ่เลยวัน114นะครับซึ่งก็ทั้งคู่ก็จะได้ชกเป็นคู่เอกแล้วก็คู่รองของรายการยังไงเดี๋ยว ระหว่างรอคำถามแฟนๆก็สามารถผมถามเข้ามาพูดคุยได้แล้วก็ระหว่างรอเดี๋ยวให้ทั้งคู่ทักทายแฟนๆก่อนเริ่มที่เสือแบล็ค
สวัสดีครับผมเสือแบล็คทอพราน49ครับ
ครับสวัสดีครับผมเมืองไทยพีเคครับผม
โอเคเดี๋ยวให้ทั้งคู่เล่าหน่อยวันนี้ชั่งน้ำหนักกระบวนการชั่งน้ำหนักวัดค่าน้ำเป็นยังไงบ้างเรียบร้อย ราบรื่นไหม
ก็วันนี้สำหรับเสือแบล็ค ก็วิ่งลดน้ำหนัก ถึงเที่ยงแล้วครับ
อืม
วิ่งลดน้ำหนักถึงเที่ยงก็ ชั่งน้ำหนักค่าน้ำก็ผ่านได้สบายครับ
อืมได้เท่าไหร่ครับวันนี้
138.6 ปอนด์ครับ
โอเคครับเมืองไทยครับเป็นไงบ้างครับ
ของผมก็ราบรื่นดีครับลดน้ำหนักค่าน้ำลดน้ำหนักครับแต่จำไม่ได้ว่า ได้เท่าไหร่
อ๋อโอเคแต่ก็เทคเดียวผ่านทั้งคู่โอเคเมืองไทยมีแฟนๆแบบแอบกังวลว่าแบบไฟนี้ดูเหมือนลดเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยู่ในการแผนการควบคุมทุกอย่างไม่ได้มีโหยอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับผมก็ มีเหนื่อยบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็กินมาก็ฟีดครับผม
แต่ว่าก็คือว่า เราลดมาเยอะจริงแต่ว่าก็คืออยู่ในโปรแกรมอยู่ในอะไรก็ไม่ได้แบบว่าโหมอะไรเงี้ย
ครับผมก็ครับ ก็ดีกว่าไฟต์ที่แล้วอยู่ครับก็ขึ้นน้ำหนักมานิดหน่อย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ ยังไงแฟนๆก็สามารถพูด แฟนๆบอกเสียงเบาเสียงเบา เสียงน้ำมวยเบาโอเคเดี๋ยว แฟนๆก็แล้วได้เจอคู่ชกยังเนื้อตัวเป็นไงบ้าง เอาแฟนก่อน
สำหรับเสือแบล็คก็ได้เจอคู่ชกครับน้องแสงอาทิตย์ก็เนื้อตัวแน่นปึกครับร่างกายดีมากครับ
โอเคครับ เมืองไทยครับเป็นไงเจอพี่เสสันอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีเลย
ครับก็ เจอกันบ่อยบางทีก็ ไม่ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
เห็นบ่อยอยู่ครับ
เจอกันบ่อยก็คือเมื่อก่อนก็คือต่อยรายการเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เจอกันไม่ได้ชกกัน
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับเจอกันบ่อยจนมันชินไปแล้ว
<laughs> โอเคครับ เสียงมายังครับโอเคเดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มเสียงหน่อยนะโอเค แฟนๆอยากรู้ว่าแบบไฟนี้แต่ละคนเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างครับในการเจอกับคู่ชกของเราเสือแบล็คก่อนไฟนี้เตรียมตัว
ก
นานแค่ไหนแล้วก็
็ สำหรับไฟนี้ผมก็เตรียมตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยตัวเองครับ NP เสือแบล็คมวยไทยที่แบริ่งบางนาครับก็ ไฟนี้ก็มาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่ง ในรายการวันครั้งแรกก็ ค่อนข้างจะปรับ สภาพการซ้อมได้ ไวครับเพราะว่าผมก็ ซ้อมมา หลายสไตล์และก็หลายขนาดของ กีฬาการต่อสู้ครับ
โอเคครับแล้วอย่างเมืองไทยครับกับไฟต์นี้การซ้อมเตรียมตัวเป็นไงบ้าง
ครับก็เตรียมตัวซ้อมมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับผมก็ ไม่มีอะไรติดขัดครับก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับผมเข้าที่เข้าทางดีครับ
อืมโอเคครับแฟนๆถามว่าเสือแบล็คมีความมั่นใจมากแค่ไหนครับในไฟต์นี้
ก็มีความมั่นใจ 100%ครับมั่นใจครับไฟต์นี้มั่นใจครับเพราะว่า
อ๋อ
ก็ไม่อยากแพ้เป็นไฟต์ที่4ครับก็ อยาก เอาชนะลบ คำสบประมาทของ คนให้ได้ครับ
โอเคครับแล้วอย่าง ที่ผ่านมาแบบว่าโอ้กระแสหรือว่าแบบเจอแบบคอมเมนต์นี่แบบมี ส่งผลไหมหรือว่ายังไงครับเป็น
เมื่อก่อนก็มีผลครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีผลกับผมนะครับเพราะว่า เรา เริ่มมีประสบการณ์กับ ชีวิตแล้วก็เริ่มแยกแยะได้ว่าอะไร ควรไม่ควรครับเราควรโฟกัสกับอะไรเราทำอะไรอยู่ เราสู้เพื่ออะไรเราก็แค่ไม่ให้ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง มาทำให้เป้าหมายเราเล็กลงครับเป้าหมายเราต้องใหญ่เสมอครับ
โอเคแล้วอย่างเมืองไทยอะครับ ไฟต์นี้เจอกับพี่เสกสรรเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วแล้วก็เล่าหน่อยว่าแบบแต่ละครั้งเป็นยังไงบ้างแบบไฟต์นี้
ก็เจอพี่สันมาประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ครั้งได้ครับ
อืม
ก็น่าจะสนุกครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อ่า
แต่ถ้าใครพลาดก็มีโอกาส ไอ้นี่ได้เหมือนกันครับว่าอาวุธต่างคนก็ พี่สันอาวุธแกก็เยอะเหมือนกันครับ ก็ต้องระวังครับประมาทไม่ได้นะ
อ๋อโอเคแฟนๆบอกว่าอยากให้เมืองไทย action เหมือนตอนแสดง MV หน่อย <laughs> ไปไงคือยังไงไปเล่น MV มาเลยยังไง
ครับผมก็เล่นมีพวก ทีมงานพวกแถวบ้านนั่นแหละครับผมก็ทำเพลงกัน ครับผมก็กำลังเริ่มทำเพลงทำอะไรกันนี้นะครับก็เลยช่วยกันนะครับ
โอ้ อืม กับ ต่อยมวยกับเล่น MV นี่อันไหนยาวกัน
ก็ เล่น MV ก็มันก็ไม่เหนื่อยครับ <laughs> ครับ
<laughs> โอเคแล้วอย่างเสือแบล็คครับเป็นไงบ้างช่วยอัปเดตหน่อยว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่เห็นมีไปเปิดยิมเป็นของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็มีเปิดยิมแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100%ครับก็ได้ประมาณ 80%แล้วครับ ที่ แบริ่ง 27 ครับ
อืมโอเคครับแฟนๆแซวว่า แฟนแซวเมืองไทยว่าไฟนี้เป็นศึกชิงพ่อบ้านอ่ะรู้สึกยังไงแบบว่ากระแส
ครับผม
<laughs> แล้วแฟนๆแบบว่าโอ้โหเป็นคนรักแฟนทั้งคู่เลย
ครับ ครับ ก็ทำเต็มที่ครับผมก็อยากชกให้สนุกครับผมผลไม่ชนะก็ที่เกมกีฬาครับผมก็
อ่า อ่า
อยากจะให้มันสนุก ดูเดือดครับไฟต์นี้ สมกับที่ทุกคนอยากดูตั้งตารอครับ
อืมโอเค โอเคแฟนๆ ถามว่า น้องฟ้าใสถามว่าพี่เมืองไทยมีแรงบันดาลใจในการชกแต่ละไฟท์จากอะไรบ้างครับแบบว่าเหมือนมีวิธีการในการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ผมจะทำเต็มที่นะผมคิดว่า แพ้กับชนะนี่มันแตกต่างกันนะผมจะคิดอยู่ตลอดคือ ถ้าเราชนะกับแพ้เนี่ยมันจะผลมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับผมก็เลย
อืม
พยายามที่จะชนะให้ได้เพราะว่า ถ้าเราชนะมามันก็ได้ดีทุกอย่างครับ ถ้าแพ้มาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ก็พยายามผลักดัน พยายาม กำกับความคิดตัวเองให้มัน มีความพยายามครับ
อืม
ครับ
โอเคครับแฟนแฟนแฟนๆถามว่าทั้งสองคนหลังชั่งเสร็จไปกินอะไรกันมาบ้างเซอร์แบ็กกันไปกินแล้วบ้าง
ผมก็กิน ข้าวมันไก่ครับแล้วก็ เส้นเล็กน้ำตก
อืมกินแค่นี้
ครับ
โอเค
แล้วก็ จะกลับไปกินข้าวที่บ้านครับพอดีแฟนทำอ่อมเนื้อแล้วก็อ่อมปลาดุกไว้ให้ครับ
โอเคเมืองไทยครับเมืองไทยกินอะไรบ้างครับ
ก็กินอาหารไทยๆทั่วไปนี่แหละครับ เพราะ
อืม
มันก็ชินกับอาหารพวกนี้ครับก็
อืม
กินแล้วมันรู้สึกมันก็ อร่อยครับผม
อืมโอเคครับ โอเคครับแล้วอย่างเสือแบครับไฟต์นี้พอต้องแบบมาเจอกับแสงอาทิตย์แบบรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาเจอกับน้องคนนี้เห็นว่าจริงๆแล้วแบบเคยรู้จักกันมาพอ ได้ยินหน้าเห็นหน้าค่าตากันมานานแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ก็รู้จักครับเป็นเพื่อนกันในเฟซ6 ปีแล้วก็เจอกันตลอดในสนามมวยอะไรพวกนี้ครับ ก็ในระดับหนึ่งอะครับแต่ เราเป็นนักสู้สักวันหนึ่งเราต้องได้เจอกันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับที่จะได้ต่อยกับน้องแสงอาทิตย์เพราะว่าเราก็
อืม
เป็นนักมวยนะครับ
อืม
ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็จะได้ต่อยกับ ใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในวงการนี้เนี่ย
โอเคเดี๋ยว ก็แป๊บนึงเดี๋ยวขอเอาไมค์ขอถือพูดใกล้ๆปากนะพอดีแฟน เดี๋ยวผมไปเพิ่มเสียง
ว่า ดีกว่า
อะไรนะ
ผมไปดึงออกให้หน่อย
อ๋อไม่เสร็จแล้วโอเค
พอได้
ทีนี้ถามเมืองไทยหน่อยครับว่าแบบไอ้อย่างแล้วอย่างเมืองไทยอ่ะกับพี่เสกสรรนี่ รู้จักกันมานานหรือยังแล้วก็การแบบว่ารู้จักหรือว่าสนิทกันนี่มันทำให้แบบบนเวทีจะดูเดือดน้อยลงหรือว่ามันก็ ทุกคนแบบมืออาชีพแล้วระดับนี้
เหลือมันเป็นไหม
ก็ก่อนตั้งแต่เคยชกกันมาตั้งก่อนหลายไฟต์ ก็สนิทอยู่นะครับก็ เห็นกันบ่อยครับจนแบบมันชินไปแล้วครับมันแบบเห็นกันบ่อยจนมันแบบผมไม่นึกว่าผมจะได้ต่อยกับพี่เสกสรรด้วยซ้ำแต่ว่า
อ่า
บนเวทีก็มันคนละแบบกันครับผมมันคนละแบบ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างนี่ก็ ก็ถามว่าสนิทไหมก็พอสมควรอยู่ครับ
อ๋อเพราะว่าก็เห็นยังคุยกันใน Facebook อะไร
ใช่ครับเอาล่าสุดก็ยังได้คุยกับ
มี
Facebook อยู่
อ่า
ผมก็คุยทักไปคุยแกเรื่องเพจอะไรพวกนี้
อ๋อ
ครับ
แล้วคิดยังไงคนไปประกบภาพล้างจาน
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็เป็นสีสันดี
<laughs> ก็ดีนะเหมือนว่าแบบมีแบบมุมใหม่ๆบ้างเนี่ย
ครับผม
แบบไม่ขายเครียดอะไรเงี้ยแล้วเสือแบล็คอะพอประกบกับแสงอาทิตย์กระแสเป็นไงบ้าง
ก็กระแสก็ค่อนข้างจะดีนะครับก็ สองหนุ่มสองมุมสองความคิดเลยครับสอง
อืม
แบ่งฝั่งเลยอะ ค่อนข้างชัดเจนครับ
กดดันไหมหรือว่าปล่อยผ่านแล้วยังไง
ไม่กดดันครับเพราะว่า
อ่า
ชินแล้วครับชินแล้ว ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรแล้วครับเราเป็นนักกีฬาเรา
อ๋อ
ไม่ได้คิดอะไรตรงนี้อยู่แล้วครับ
อืมโอเคแล้วอย่างแบบ จริงๆในคอมเมนต์ก็มีแบบให้กำลังใจเยอะมากเลยเงี้ยแล้วรู้สึกไงที่แบบว่าหลังจากผ่านผลงานผ่านช่วงหลายๆช่วงมาเงี้ยก็ยังมีคนที่แบบ
เยอะครับ
support เราได้ยังเชียร์เราอยู่เนี่ยส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็รู้สึกดีใจที่ แฟนมวยของเสือแบล็คหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามา support เสือแบล็ค แล้วก็เข้ามาปกป้องในเสือแบล็ค
อืม
ในคอมเมนต์ที่ไม่ดีบางคนเข้ามาด่าเสือแบล็คต่างๆนานาก็จะมี แฟนมวย FC ของเสือแบล็คนำมาปกป้องเสือแบล็คในคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆครับ
โอเคนักรบแฟร์เทคส่งคำถามมาถามว่าพี่เมืองไทยกับเสือแบล็คใครกลัวเมียมากกว่ากัน <laughs> เสือแบล็คก่อนเสือแบล็คก่อนคิดว่าใคร
ก็เสือแบล็คไม่ได้กลัวเมียครับแต่ว่าแค่เมียอายุเยอะกว่าก็เลยให้เกียรติมากกว่า
แต่ไม่ได้กลัวนะ
ครับ
โอเคครับ เมืองไทย
ก็
ตอบคำถามน้องนักรบหน่อย
ก็จะเรียกว่ากลัวเมียหรือเขาก็เรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักดีกว่าครับ
นี่ <laughs> ทำไมโอ้ก็คือไม่ได้กลัวแต่ว่า
ก็ให้เกียรติคนที่เรารักอะครับผม
ก็ <laughs> โอเคชัดเจนนะไม่ได้กลัว
ครับ
โอเคแฟนแฟนอยากรู้ว่าไฟต์นี้แบบเสือแบล็คเตรียมตัวมายังไงบ้างแบบว่าจะได้เห็นเสือแบล็คในสไตล์ยังไงกับการชกคิกบ็อกซิ่ง
ก็เตรียมตัวมาค่อนข้างจะดีเลยครับแต่ว่ายังไม่อยากพูดตอนนี้ค่อยไปดูพร้อมๆกันบนเวทีทีเดียวเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ ก็แฟนๆสามารถส่งคำถามมาพูดคุยกับเสือแบล็คได้นะครับแล้วก็แต่ก็ให้กำลังใจทั้งคู่นะอะไรอย่างนี้ แล้วอย่างเมืองไทยอ่ะทีนี้ถามเมืองไทยหน่อยว่าแบบสองไฟต์หลังนี่แบบติดตามแฟนมวยเลยน็อกทั้งสองไฟต์เลยน็อกทั้งกองศึกน็อกทั้งอิบรากิมเกิดอะไรขึ้นครับเมืองไทยเหมือนสองไฟต์หลังผลงานกลับมาดี
ก็ผมก็ ก็ชกตามสไตล์ครับผมก็มีพัฒนา หลายๆอย่างขึ้นมาด้วยครับตามที่ลูกพี่ อยากให้พัฒนาครับผมมันก็เวลาชกมันก็เลยออกผลออกมาดีครับผม แต่ว่าไฟต์นี้ก็ไม่รู้นะครับว่าผลจะเป็นยังไงก็ ต้องรอชมครับเพราะว่า พี่เสกสรรแกก็ อาวุธแกก็เยอะเหมือนกันต้องรอดูครับ
อ่า หลายคนก็คอมเมนต์ว่าแบบไฟต์นี้แบบดูเมืองไทยน่าจะ เหนือกว่าเพราะว่าแบบเสกสรรแกอายุมากแล้วอะไรเงี้ยส่วนตัวเมืองไทยมองว่าจะเป็นงานง่ายเหมือนที่คนคิดไหมหรือว่าจริงๆแล้วไม่ง่ายเลยเจอเสกสรรนี่
ก็ประมาทไม่ได้ครับพี่ว่าก็คิดว่า อะไรมันเกิดขึ้นได้ผมว่าอาจจะง่ายถ้าขึ้นไปให้มีอะไรพลาดอาจจะง่ายหรืออาจจะยากก็มันเป็นไปได้หมดเลยพี่
มันโดนกันได้นะของมันโดนกันได้ โอเคครับแฟนๆถามว่าใครซักผ้าเก่งกว่ากันครับ <laughs> สองคนนี้ เมืองไทยอะเมืองไทย
ผมใช้เครื่องซักผ้า
โอเคครับแล้วอย่างเสือแบล็คครับ เรื่องซักผ้า
เมื่อก่อนตอนยังไม่มีแฟนก็ซักมือเองครับตอนนี้ มีแฟนแล้วไม่ได้ซักเองครับ
อ๋อ ใช้เครื่องเหมือนกันเหรอ
ใช้เครื่องนะครับ
โอเคครับ แฟนๆ ถามว่าเมืองไทยอยากเข้าแก๊งซุกี้ด้วยไหม
อ๋อไม่ดีกว่าครับผมขออยู่แบบบ้านๆเลย
โอเคครับ โอเคเสือแบล็คเข้าไหมสนใจไหม
ไม่น่าดีครับ
ไม่น่าดีแล้วโอเคครับก็ ยังไงเดี๋ยว อยากให้แบบว่าเมืองไทยพูดถึงช่วงนี้หน่อยว่านอกจากช่วงมวยแล้วตอนนี้มีทำอะไรบ้างไหมที่แบบเป็น เห็นสร้างบ้านด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ ที่บ้านก็ถ้าชกได้เงินไปก็ปรับแต่งอะไรตามที่เราชอบครับผมสร้างโน่นนี่นั่นก็มี ทำเกี่ยวกับทำยางรถแล้วก็ล้อแม็กอะไรรถ อย่างเงี้ยครับบ้างครับ ก็ขายบ้างอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับเป็น งานเสริมไปเล็กน้อยครับ
โอเคแล้วอย่างเสือแบล็คครับตอนนี้แบบทำยิมไปมากน้อยแค่ไหนแล้วแล้วก็เห็นแบบว่ายิมเรามีแบบรับเด็กด้วยที่แบบว่ามาชกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
เป็นแบบเปิดตั้งใจความตั้งใจเราคือยังไงในการทำยิม
ความตั้งใจของผมอะหลักๆก็คือผมอยากมียิมเป็นส่วนตัวที่อยากมีพื้นที่ออกกำลังกายซ้อมมวยสำหรับตัวเองครับแต่ว่า ในเมื่อจะทำยิมแล้วก็ทำให้มันเป็นหลักการ ก็ ทำก็เลยตัดสินใจทำขึ้นมาเพราะว่า หนึ่งเลยตอนเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราเข้ามาต่อยในเมืองเนี่ยเรา ต้องเสียทั้งค่ารถค่าเช่าบ้านค่าเช่าโรงแรมใช่ไหมครับซึ่ง นักมวยต่างจังหวัดคนไหนที่ ทุนน้อยงบน้อยประหยัดงบก็มาพักมากินอยู่ที่ยิมของเราได้ครับเราให้พักให้ที่ กินฟรีครับ
แฟนๆถามว่าถ้าคู่แบบว่าเป้าหมายในการชกนี่แบบยังมองไปถึงชิงแชมป์ไหมหรือว่าแบบยังอยากแบบว่าทำให้มันดีไฟต์ต่อไฟต์ก่อนเป็นไงครับเมืองไทยก่อนไหมเมืองไทยก่อน
ผมก็ถามว่ามองไหมก็แอบคิดอยู่ครับแต่ว่า ผมคิดว่า ก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ ก็ ฟอร์มก็เริ่มดีขึ้นมาแต่ก็ยัง ผมคิดว่ายังไม่ดีพอเท่าไหร่ครับแต่ก็ถ้ามีโอกาสก็ พร้อมเสมอครับผม
โอเคแล้วอย่างเสือแบล็คครับไปมองไปถึงขนาดนั้นหรือว่าตอนนี้แบบว่าอยากเรียกฟอร์มก่อน
ก็มองครับผมก็มองไปถึงแชมป์เหมือนกันผมก็อยากเป็นแชมป์โลกเป็นเหรียญคนแรกแต่ก็ไม่ได้หวังลึกลึกๆเลยเพราะว่า เราก็ จะไปเรื่อยๆก่อนจะถึงไม่ถึงเราไม่รู้แต่ว่ามันก็เป็น ความเป้าหมายของเราเพราะว่าถึงผมจะไปไม่ถึงแต่ผมก็ยังมีเด็กที่ผมปูทางไว้ให้อะต้องไปถึงสักคนแน่นอนครับ
ว่า อย่างน้อยเหมือนเราก็ทุกคนมันก็ต้องมีเป้าหมายนะเป้าหมายสูงสุดแต่ว่าส่วนจะทำได้
ครับ
ครับผม
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตาม step ต่อ
ครับผม
ใช่ครับ
พอประกบมาเจอแสงอาทิตย์แล้วแบบคิดยังไงแบบบางคนมองว่าโหไฟนี้คิกบ็อกซิ่งด้วยน่าจะเป็นทางของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนตัวเรามองยังไง
ส่วนตัวก็คู่นี้สูสีครับไม่มีใคร เป็นต่อเป็นรองราคาคือ ไม่เกี่ยวกับราคาเลยคือผมกับน้องแสงอาทิตย์เนี่ย ค่อนข้างจะสูสีมากๆครับ
ผ่านมาเนี่ย เขามากขนาดไหนไป
ก็อยากชนะมากครับผมเพราะว่า ถ้าเราชนะพี่เสกสรรได้เราอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาครับเพราะว่าพี่เสกสรรแกก็ชก ONE Championship อยู่ครับผม ก็ถ้าเราชนะพี่แกได้สวยๆก็อาจจะ มีอะไรดีๆเข้ามาก็ได้ครับผมก็ หวังไว้อยู่ครับ
ให้ทั้งคู่ลองวิเคราะห์ ข้อแข็งข้อจุดดีหรือว่าจุดอันตรายของ คู่ชกเราหน่อยเป็นไงบ้างอ่ะไป
ก็สำหรับเซแบ็กก็จุดแข็งของน้องแสงอาทิตย์ก็ อาวุธหนักครับอาวุธหนัก เกือบทุกลูกเลยก็ว่าได้ก็คือ ร่างกายสดแข็งแรงอาวุธหนักครับสำหรับน้องแสงอาทิตย์จุดอ่อนก็ มองไม่เห็นครับก็ไปหาเอาบนเวทีครับ
โอเคครับอ่ะแล้วอย่างเมืองไทยครับเจอกันมาหลายไฟต์แล้ว <laughs> จุดแข็งของที่หรือว่าจุดอันตรายของเสกสรรคืออะไรครับ
ครับผม ของพี่เสกสรรก็คือความไม่ยอมคนครับความอดความทนของแกครับผม แล้วก็มีอาวุธหลากหลายครับผมที่เราเดาได้ยากเหมือนกันครับผมบางครั้งแล้วก็แองแกออกต่อเนื่องแกพยายามที่จะออกอะไรครับผม
อ๋อก็คือจะมีหลายลูกที่เราคาดไม่ถึง
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
คือแกจะนึกจะออกอะไรแกก็จะ
ใช่ครับ
มันคือมันจับทางได้ยากไง
ครับก็จับทางได้ยากพอสมควรอยู่ครับแต่ก็
อ่ามัน ก็คือจะไม่เหมือนแบบเวลาเราเจอมวยฝีมืออะไรที่แบบ
ใช่ครับ
มันจะมี pattern อะไรบางอย่าง
อ่าครับแล้วแกก็เป็นมวยเดินเหมือนกันด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นมวยคนอื่นผมอาจจะไล่ตอนไปเรื่อยของผมเนี่ยแต่ว่าตัว
อ๋อ
พี่เสกสรรเนี่ยอาจจะต้อง
อืม
คิดอยู่พอสมควรอยู่ครับ
อืม ก็คือพูดง่ายๆคือว่าเหมือน ไฟต์นี้พอมันเจอกันอะยังไงสไตล์เดียวกันอะเจอกันมันไม่ง่ายแล้วใช่ไหมมันน่าจะสูสี
ครับผม อะไรครับก็เลยไม่รู้ว่ามันจะออกมาเกมแบบไหนเหมือนกันก็ลองดูครับผม
ไม่รู้ใครจะเดินนะ
<laughs> ใช่ครับ
จะเดินทั้งคู่นะ
ครับน่าจะชนกันแหละครับคิดว่า
ต้อง ลุ้นว่าใครจะถอย
ใช่ครับ
มันอ่ะ
อ่า
แค่นี้ครับ
สี่แล้วสี่ไฟต์ที่เจอมันมานี่ก็เป็นแบบนี้เลยแบบว่าปะทะกัน
ก็ชนกันแลกกันอยู่พอสมควรอยู่ครับแต่ตอนนั้นแกร่างกายแกอาจจะ ฟิตอยู่พอสมควรอยู่แต่ช่วงนี้แกอาจจะโรยลาบ้างแล้วก็อาจจะต้อง ใช้ตรงนี้ครับมาเป็นจุดที่ได้เปรียบพี่แกครับ
โอเคครับแล้วยังเสือแบงค์ครับพอไฟต์นี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งคิดว่ามันจะแตกต่างจากเสือแบล็คในเวอร์ชันมวยไทยไหมที่แบบแฟนๆคุ้นตากัน
ก็ถามว่าแตกต่างไหมก็ น่าจะแตกต่างในระดับหนึ่งครับเพราะว่า อาวุธเด็ดเสือแบล็คก็จะมีหมัดซ้ายศอกซ้ายในกติกามวยไทยใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็ <laughs> มันฟันศอกไม่ได้ก็เราต้องเอาอาวุธใดอาวุธหนึ่งมาเป็น ท่าไม้ตายเราในไฟต์นี้ครับ
อืม โอเคครับแล้วอย่างเมืองไทยครับไฟต์นี้แบบว่าแฟนๆมาเชียร์เยอะไหมครอบครัวมาดูด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็มาอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ
อืม แต่ก็จัดเต็ม
ครับผม
<laughs> โอเค แล้วอย่างเสือแบล็คครับไฟต์นี้ แฟนคลับหรือว่าอะไรมาเชียร์กันเยอะไหมพี่น้อง
โหเยอะครับเยอะ ก็ เต็มมาครับ
เต็มนะ
ครับ
ก็คือบัตรของเมืองไทยไปอยู่ที่เสือแบล็คหมดแล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่
บัตรไม่พอด้วย
บัตรไม่พอด้วยก็คือพูดง่ายๆคือยังมีคนที่แบบว่า support เราเยอะอยู่นะ
เยอะครับก็คือครั้งนี้ก็มีพ่อแม่มาเชียร์เหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องมาเชียร์แล้วก็
อ่า
มีลูกศิษย์เสแบ็กหลายๆคนมาเชียร์แล้วก็ ครูบาอาจารย์หลายๆคนมาให้กำลังใจครับ
อืมโอเคแล้วอย่างเสือแบล็คนี่แบบพอกุหลาบดำถอนไปแล้วก็คู่เราถูกดันขึ้นเป็นคู่เอกเนี่ยส่วนตัวเสือแบล็ครู้สึกไงกับโอ้โหศึกใหญ่ด้วยแล้วก็ถูกดันขึ้นเป็นคู่เอกเลยไฟนี้
ก็ผมคิดในใจแรกผมคิดเล่นๆเองนะถ้าเป็นไปได้อะผมก็ อยากต่อยแทนกุหลาบดำนะวันนั้น
อื
<laughs> ครับ
ม
อยากวัดดู
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรพอได้
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ขึ้นเป็นคู่เอกก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันไฟนี้
ครับ
เป็นด่านที่ท้าทายเรายังไงกับการเจอแบบมวยแบบสดแบบน้องแสงอาทิตย์
ก็ทำว่าท้าทายไหม ท้าทายในระดับหนึ่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งว่าผมจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหนครับซึ่งผมก็อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดประทับใจแฟนมวยอยู่แล้วครับ
โอเคครับ แล้วอย่างเมืองไทยมีวางเป้าหมายไปในอนาคตไหมว่าถ้าผ่านไปนี้ไปได้อยากจะอะไรยังไงต่อไปหรือว่าแบบ
ก็ผม ก็ผมทำอะไรก็ทำให้มันเต็มที่ครับผม
อืม
แล้วผมคิดว่าโอกาสดีๆก็เข้ามาเองครับผมก็
อ่า
ใส่เต็มทุกไฟต์ให้มันให้แบบคนดูประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ก็มีแฟนๆเรียกร้องหลายคนนะแบบว่าอยากเห็นเมืองไทยไปชกรายการใหญ่เหมือนที่เคยเห็นมา
ครับ ก็อยากนะครับ
ส่วนตัวเมืองไทยยังเป็นฝันที่แบบเมืองไทยยังอยาก
ก็เป็นฝันอยู่ครับแต่ว่า ก็อยู่ที่ดุลพินิจของ บอชาตรีหรือว่าทีมงานวันนะครับผม
ส่วนตัวเมืองไทยก็คือพร้อมแล้วก็ยังอยากจะไปจุดนั้น
ครับ ครับผมก็เต็มที่ทุกไฟต์อยู่แล้วครับผม
อ่าก็
ทำให้มันดีทุกไฟต์อยู่แล้วครับทำ
โอเค
ครับผม
โอเคครับอ่า เดี๋ยวช่วงต้นๆแฟนๆอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินคำเสียงสักเท่าไหร่เดี๋ยวขอ เช็คอีกสักขอถามคำถามเดิมอีกสักทีนะว่าไฟต์นี้แบบแต่ละคนมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนในการชกอัดเสือแบล็คไฟต์นี้มีความมั่นใจมากแค่ไหนแล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่จะไปแสดงอะไรในวันศุกร์นี้ครับ
ก็ไฟต์นี้สำหรับผมก็เตรียมตัวมาค่อนข้างจะดีเลยครับก็ เตรียมตัวมาสำหรับต่อยคิกบ็อกซิ่งไฟต์นี้โดยเฉพาะเลยครับแล้วก็ มีอาจารย์ M16 บกสมาติวให้ด้วยแล้วก็มี ครูโจ้มี ครูบาอาจารย์หลายๆคน มาช่วยมาเสริมอาวุธให้ใน ไฟต์นี้ครับก็รู้สึกมั่นใจมากๆครับ
โอเคแล้วอย่างเมืองไทยครับไฟต์นี้มีการเตรียมตัวมาดีแค่ไหนแล้วก็มั่นใจขนาดไหนที่จะคว้าชัยเหนือเสกสรรครั้งแรกได้
ก็เตรียมตัวมาดีพอสมควรอยู่ครับแต่ว่า บนเวทีก็ยังว่าครับอะไรเกิดขึ้นได้แต่ว่าผมก็มั่นใจอยู่ครับว่าผมจะทำได้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับงั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้งคู่ฝากแฟนๆหน่อยติดตามชมแล้วก็เชียร์ในวันพรุ่งนี้หน่อยเสือแบล็คก่อนก็ได้
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เสือแบล็คแล้วก็พี่เมืองไทยแล้วก็นักชกไทยทุกๆคนด้วยนะครับพรุ่งนี้นักชกไทยก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
โอเคอ่ะ
ครับผมก็ฝากแฟนมวย รับชมกันเยอะๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมก็จะทำเต็มที่ชกให้สนุกครับผมเหมือนทุกไฟท์ที่ผ่านมาครับผม
โอเค โอเค ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับศึกใหญ่วัน114นะครับ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของวันนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ เวลาทุ่มครึ่งแล้วก็2 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง7ภาคไทยนะครับ ยังไงก็แฟนๆติดตามชมได้โอ้การ์ดแบบดีมาก อัดแน่น <laughs> แต่คู่ในคู่11เลย ไม่อยากให้พลาดเลย ยังไงก็เดี๋ยวต้องขอให้นักกีฬาทั้งสองคนไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะครับ เวลาทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะมีไลฟ์ที่2ก็จะเป็นแสงอาทิตย์กับปตเอ้ยเป็นทางด้านของพี่เสกสรรกับปตทมาไลฟ์ต่อนะครับ ยังไงเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ